หลายๆคนคิดว่า หน้าร้อนต้องไปเที่ยวทะเล ในความเป็นจริง หากเราได้ความสดชื่นจากธรรมชาติที่เขียวขจี ได้สัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ก็คงคลายร้อนได้ดีเหมือนกัน ไปชมความสวยงามของดอกไม้ป่าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง ได้ชื่นชมกับกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์ ดอกกุหลาบแดง กุหลาบขาว สมแล้วที่ได้ชื่อว่ามรกตแห่งอีสาน การได้ขี่จักรยานชื่นชมบ้านไม้โบราณที่อำเภอเชียงคาน ได้ตื่นแต่เช้า ได้ใส่บาตรข้าวเหนียว เพียงแค่นี้ก็ได้สุขกายสบายใจ ทั้งนี้ยังได้รู้จักกับตำนานผีขนน้ำแห่งบ้านนาซ่าวอีกด้วย คำว่าพลังแห่งความศรัทธา และมิตรไมตรีที่มีต่อกัน ไม่อาจเข้าใจได้ หากไม่ได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง ที่งานนมัสการพระธาตุสีสองรัก อำเภอด่านซ้าย และร่วมสนุกสุดมันกับประเพณีผีตาโขน ที่มีสีสันตระการตาที่สุดในประเทศไทย หลงไหลไปกับมนต์เสน่ห์ของภูเขาหินปูนล้านปี รูปร่างแปลกตา ที่สวนหินผางาม อำเภอหนองหิน การได้นั่งรถแท็กชมยอดภูหอ หรือฟูจีเมืองเลย ถือเป็นประสบการณ์ล้ำค่าทีเดียว ที่อำเภอนาแห้ว จะรู้สึกราวกับว่า ได้นั่งเครื่องย้อนเวลากลับไปสัก 400 ปี ได้เห็นซึ่งพลังแห่งความร่วมมือร่วมใจในชุมชน ได้ทำต้นดอกไม้ยักษ์ ได้มีส่วนร่วมกับประเพณีสงกรานต์ที่มีมนต์เสน่ห์แห่งบ้านแสงภา มันเป็นความคุ้มค่ากับความสุขกายที่ได้สัมผัสกับธรรมชาติ สดชื่นใจกับศิลปะวัฒนธรรม ร้อนนี้ที่เมืองเลย